สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาหาผักกินข้าวเหมือนเดิม วันนี้จะยำปลากระป๋อง เก็บผักถั่วลันเตา มาเร็วไปเร็วเนาะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ทั้งผักทั้งผลไม้ มีแต่สลัดแหละอยู่ได้นานเนาะ ช่วงนี้หน้าร้อนแล้ว อะไรมาเร็วไปเร็วมากเลย เห็นไหม ถั่วลันเตา เริ่มหมดแล้ว เริ่มแก่แล้วนี่ ตอนแรกยายว่าจะเอาแขนงสตรอเบอรี่ใส่กระถางไว้ปลูก ผลสุดท้ายไม่ใส่แล้ว เพราะว่ายายได้พื้นที่แล้วเนาะ เดี๋ยวจะถอนถั่วลันเตาออกเนี่ย ปลูกอันนี้ เนี่ยหนึ่งร่อง ยาวไปโน่น แล้วก็นี่ตรงสลัดเนี่ยก็ถอนออก ก็เลยไม่เอาใส่กระถางแล้ว สตรอเบอรี่แขนงมันยายจะเอามาลงดินเลยเนาะ ที่ใส่กระถางก็คือรอพื้นที่ แต่อันนี้มันมีพื้นที่แล้ว ไม่ใส่แล้วกระถาง เอามาปลูกเลย เนี่ยอีกไม่กี่วันยายก็ได้ถอนออกแล้วนี่ รอให้เอาเมล็ดพันธุ์ก่อน ไป โอ้ เดี๋ยวไปหาดูแตงกวาก่อน โอ้ เดี๋ยวเอาหอมก่อน หอมแดง มัน นี่ เนี่ย แบบนี้นะ ถ้าไม่ถอนเดี๋ยวก็เน่านี่ ที่ยายดึงเอาดอกมันไปนะ เอาดอกมันไปกิน ดีนะฝนไม่ตก ถ้าฝนตกมามันลงไปในเนี้ย แล้วมันก็ทำให้เน่า เดี๋ยวยายก็มาถอนออกแล้วนี่ มันไม่โตแล้ว อันนี้ไม่ค่อย อันนี้ไม่ออกดอกมันก็โตนี่ หัวมันนี่เห็นไหม ปลูกธรรมชาติได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเลยเนาะ ไปดูแตงกวาลูกหนึ่งก่อน เห็นอยู่ลูกหนึ่ง แตงกวาเอาไอ้นี่ ไปยำใส่มะเขือเทศ เอ้ย มะเขือเทศยำปลากระป๋อง ต้มยำก็อร่อยนะ นี่ผักชีใหม่เรา โน่นนั่นเก่า เดี๋ยวจะได้หาพื้นที่ปลูกไว้ใหม่อีกแล้วนี่ ผักชีอะ หาพื้นที่ปลูกไว้ใหม่ อันนี้ก็เยอะอีกแล้วนี่ กินไม่ทันหรอกนี่ โรยๆ ไว้นิดนึง แค่พอกิน เยอะไปก็เปลืองน้ำเปลืองอะไรเปล่าๆ ยายไม่ได้ถอนไปแช่ไว้นะ ผักชีมันมีตลอดแหละ มันไม่ตาย อยู่ที่เราจะขยันปลูก ปีนี้ไม่มีเมล็ดเยอะด้วย มีอยู่ต้นเดียวนะ แต่ไม่รู้ว่า <laughs> จะได้ผลหรือเปล่า เดี๋ยวไม่รู้มัน เดี๋ยวพาไป อุ้ย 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 บินมาจากไหนนี่ ตั๊กแตน โอ้ ไปถึงนู่นแล้ว เนี่ย มันตายเองหรือว่ามันแก่ แก่แล้วมั้งนี่ แก่แล้วเนาะ เนี่ย มันล้มหมดเหลืออยู่ต้นเดียว ต้นเดียวก็เยอะแยะแล้ว นี่หอมญี่ปุ่นบานหมดแล้ว เอาเมล็ดไว้ปีหน้า ไม่เคยเอาไว้หรอก แต่อันนี้พอดีมันไม่ได้เดือดร้อนอะไร อยู่ในร่องสตรอเบอรี่ก็เลยเอาไว้ ดู แล้งมากเลยเพื่อนๆ นี่ ว่าจะรดน้ำเมื่อวานรดไม่ทัน แต่วันนี้เย็นๆ ต้องมารดน้ำผักแน่ ดูดิ แตงกวา มันจะมีลูกให้ยายกินหรือเปล่าเนี่ย <laughs> จะถอนออกก็เสียดาย มันขึ้นเอง นี่ แตงกวาของยายที่เพาะในห้องอะได้กินไปหลายลูกแล้วเนาะ ทีละลูกเล็กๆ น้อยๆ ตอนปลูกนึกว่าจะไม่รอด หมดละ นี่ก็มีแต่มาใหม่แล้วเนี่ย ที่นี่นี่ <laughs> ได้แหวกหญ้าเก็บแตงกวาอีกแล้วมั้งนี่ เอาสะระแหน่หน่อย เว้ย อยากกินยำกุ้งเต้นเด้ โอ้ นี่ดูดิ มันมาเพียบเลยนี่ ดูนี่ <laughs> ไม่ขยันแต่จะเก็บเลยทีนี้ จะต้องถอนตอนนี้ไปปลูกข้างนอกดีกว่านี่ มันจะออกดอกแล้วเนาะ เดี๋ยวตัดออกไปตากแห้งไว้ทำเป็นชา นะคะ เตรียมเครื่องเสร็จแล้ว พริก ตะไคร้ หอม ผักชี สะระแหน่ มะนาว น้ำปลา น้ำปลาร้า ยำใส่น้ำปลาร้านะคะ ปลากระป๋อง หุงข้าวไว้ไปเก็บผักกลับมาข้าวยังเหมือนเดิม ลืมกด โอ้ย บีบมะนาว น้ำตาล จริงๆ พริกมันไม่ค่อยเผ็ดเด้อเพื่อน พริกปลูกเมืองนอกมันไม่ค่อยเผ็ด ไม่รู้เป็นไร แดดมันไม่ให้มั้ง มากินกัน เสร็จแล้ว รอข้าวนะคะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ มา วันนี้กินแบบง่ายๆ สไตล์ยายตะ <laughs> ถั่วลันเตาแก่แล้ว เดี๋ยวจะไปเกี่ยวหญ้าถอนหญ้าเข้ารอบๆ บ้าน จะมีแขกมาหา <laughs> ญาติญาติ ไปเกี่ยวหญ้าทำทางเดินรอบๆ หน่อย มีเด็กมาหาเนอะ หลานเหลน เหลนเนาะ น้องชายแฟนยายจะมา มากับลูกเขา แล้วก็หลานเขานะ ลืมไปดูแอปริคอต ที่เห็นวันนั้นสองลูกสามลูก ไม่ใช่ร่วงหมดแล้วบ่ ลืมเอาผักดองมากิน องุ่นแถวนี้ก็ยังไม่ได้ตัด เอาไว้ก่อน เอาไว้เป็นร่ม หลังจากที่แขกมาค่อยตัด กินแค่นี้ก็อร่อยนะ หอมแดงเยอะๆ หอมแขก หอมแขก ซ่อนอยู่เนี่ย มา บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ